คุกเข่าลง คุกเข่าลงสิ อะไรนะ
คุณปู่
มีคนอยู่เบื้องหลังกิจการทั้งหมดของเมืองเวนอส ตอนนี้เมืองเวนอสยกเลิกกิจการทั้งหมดกับเรา ตระกูลกิจวณิชกุลกำลังล้มละลายครับ ตอนนี้ทุกบริษัทต่างพูดกันว่าเงื่อนไขเดียวที่จะทำให้พวกเรายอมลงมือทางธุรกิจด้วยก็คือ คุณหนูวสิตา ต้องเป็นประธานของกิจวณิชกุลเท่านั้น
ความเป็นความตายของกิจวณิชกุลอยู่ในมือของวาสิตานะ
วาสิตาตอนนี้ตระกูลกิจปณิสกุล กำลังเข้าขั้นวิกฤต เธอยกสัญญาให้กับปู่เถอะนะ
วสิตา พวกเราคือครอบครัวเดียวกันน่ะ เธอจะให้คุณปู่ คุกเข่าขอร้องเธอไม่ได้หรอกนะ
ก็รู้ทั้งรู้นี่ว่าครอบครัวเดียวกันแล้วทำไมถึงทำกับวาสิตาอย่างนี้นะครับทำผิดก็ต้องขอโทษ คุกเข่าลง
ไม่ ไม่ต้องให้คุณปู่คุกเข่า
งั้นพวกคุณก็คุกเข่าลงซะ
แม่งเอ้ย
ฉันมีศักดิ์ศรีพอ คิดว่าจะให้ฉันคุกเข่าให้กับผู้หญิงคนนี้เนี่ยเหรอ ฝันไปเถอะ
ไม่ต้องคุกเข่าก็ได้งั้นก็รอดูตระกูลกิจวณิชกุลล้มละลายได้เลย
แล้วผู้ชายจะรออะไรหรือจะต้องให้ตระกูลเราล้มละลายก่อนหรือยังไง
คุณปู่
คุกเข่าลง คุกเข่าลงสิ วสิตา เป็นพวกเราที่ทำผิดต่อเธอยกโทษให้ปู่เถอะนะ
แบบนี้ค่อยดีขึ้นมาหน่อย แต่ยังมีอีกเรื่อง
คามิน